แต่ผมขอถามแบบนี้นะครับ ถ้าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันสูงขนาดนี้แล้ว นักท่องเที่ยวที่ไหนจะอยากมาเที่ยวประเทศไทย และเมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวมันลดน้อยลง เงินในกระเป๋าประชาชนก็น้อยลงตาม ค่าครองชีพก็สูงขึ้นจากการเข้าออกโรงพยาบาล การซื้อหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า การซื้อเครื่องฟอกอากาศถูกต้องไหมครับ อดสงสัยไม่ได้ครับ หรือว่าท่านพัฒนานโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท มาให้ประชาชนซื้อเครื่องฟอกอากาศเหล่านี้ครับ นี่ยังไม่รวมถึงพื้นที่ในรัศมี สี่ กิโลเมตร ที่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพื้นที่ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันปะตองเนี่ยใน สี่ กิโลเมตร จะมีเครื่องฟอกอากาศขายหรือเปล่า และที่ผมผิดหวังเป็นที่สุด นั่นก็คือสิ่งที่พรรคของท่านนายกรัฐมนตรี ทั้งอดีตหัวหน้าพรรคที่ปัจจุบันลาออกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตสมาชิกของท่าน ได้พูดตลอดช่วงหาเสียงเลยครับว่า สาเหตุหลักของหมอกควันข้ามแดน มาจากกลุ่มทุนที่ไม่ขอเอ่ยนาม แต่ประชาชนทุกคนรู้ว่าใคร ขายเมล็ดข้าวโพดอาหารสัตว์ให้ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วไปซื้อข้าวโพดอาหารสัตว์กลับมาแบบปลอดภาษี จำนวนจุดฮอตสปอตประเทศเพื่อนบ้านก็เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์ ปัญหานี้กระทบทุกหย่อมหญ้า เดินก้าวออกประตูบ้าน ไม่ว่ารวยหรือจน เราใช้ลมหายใจเดียวกัน ขอบคุณครับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภัทรพงษ์ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอหางดงและอำเภอสันปะตอง ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอเรียนกับท่านประธานอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า หลังจากที่ผมอ่านคำแถลงของนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แล้ว ผมมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะกับปัญหาใหญ่อย่างปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ท่านท่านนายกรัฐมนตรีระบุไว้ว่าเป็นวาระแห่งชาติ แต่ท่านกลับไม่มีนโยบายใดๆที่เป็นรูปธรรมเลย น่าผิดหวังอย่างยิ่งครับ ที่มีเพียงแค่สามคำแถลงเท่านั้นที่ระบุไว้เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนที่เจอมากว่าสิบปี นั่นก็คือการสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรม การใช้ข้อมูลทางดาวเทียมเพื่อติดตามและประมวลผลทางกฎหมาย การสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน คำแถลงที่มันลอยๆแบบนี้ มันแทบไม่ได้ต่างอะไรกับรัฐบาลชุดที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลย รัฐบาลเราก็เปลี่ยนไปแล้วทำไมคำแถลงต่างๆมันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ผมคงไม่ต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีลองไปอยู่ที่เชียงใหม่สัก สองถึงสาม สัปดาห์ในฤดูฝุ่นมั้งครับถึงท่านจะกลับมาและยกระดับคำแถลงนโยบายชุดนี้ได้ ผมขอแบ่งการอภิปรายเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกผมขออภิปรายเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ทั้งโครงสร้าง และส่วนที่สองผมขอตั้งคำถามไปยังคณะรัฐมนตรีได้ตอบในรัฐสภาแห่งนี้ส่งไปถึงประชาชนชาวไทย ท่านประธานครับ ปัญหาที่มันเลื้อรังมากว่าสิบปี มันไม่สามารถแก้ไขได้เพียงนโยบายส่วนใดส่วนหนึ่งมันต้องแก้กันทั้งโครงสร้าง ผมจึงขอเปรียบเทียบการแก้ไขปัญหานี้เป็นเหมือนการสร้างตึกห้าชั้น ตึกห้าชั้นนี้จะเปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประเทศไทย ตึกตึกนี้จะมั่นคงได้ฐานรากมันต้องแน่น ผมขอเปรียบฐานรากเป็นเหมือนข้อกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศ ที่ต้องพูดถึงอย่างแรกเลยก็คือกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์สูงสุดของประเทศไทย นั่นก็คือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญต้องระบุให้ชัดเจนในการคุ้มครองสิทธิและคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านสิ่งแวดล้อม และให้สิทธิ์กับประชาชนในการฟ้องหน่วยงาน ที่กระทำการทั้งทางตรงและทางอ้อมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ออกพระราชบัญญัติฝุ่นควันในประเทศและฝุ่นควันข้ามแดน ระบุให้ชัดไปเลยครับว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกประเทศที่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง และทางอาญา จะปรับวันละเท่าไหร่จะจำคุกกี่เดือนเอาให้มันชัดและบังคับใช้ให้ได้จริง แล้วเราเสริมกำลังฐานรากนี้ให้มันแน่นขึ้น เรามีข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยหยิบมาตรงนี้มาใช้ประโยชน์อย่างจริงจังเลยครับ ในข้อตกลงนี้ มันระบุไว้อย่างชัดเจนเลย ว่าเราสามารถจัดตั้งศูนย์ประสานงาน หมอกควันข้ามแดนระหว่างประเทศได้ แต่เราไม่เคยหยิบมาใช้เป็นจริงเป็นจัง ถึงเวลาแล้วครับ ที่รัฐบาลของเราจะเป็นผู้นำ ในการจัดตั้งศูนย์นี้ที่ศูนย์กลางปัญหาที่ภาคเหนือของประเทศไทย เรียกประชุมประเทศสมาชิกที่เกี่ยวข้อง จัดวางแผนหน่วยงานและภารกิจของแต่ละประเทศให้มันชัดเจน เพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ข้อตกลงนี้ไม่ต่างอะไรกับเสือกระดาษเลยครับท่านประธาน แต่ถ้าเราเอาจริงเอาจังนี่จะเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ยั่งยืนได้ เมื่อฐานรากเราแน่นเราขึ้นมาที่ชั้นที่หนึ่ง ผมขอเปรียบชั้นที่หนึ่งเป็นเหมือนระบบสาธารณสุข ท่านประธานทราบไหมครับว่าภาคไหนในประเทศไทยที่มีอัตราผู้ป่วยมะเร็งปอดสูงสุด ภาคเหนือครับ ทั้งที่พวกเราชาวเหนือไม่ได้มีค่าสถิติสูบบุหรี่ที่สูงเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไร การที่เราปล่อยให้ปัญหามันเลื้อรังมานานขนาดนี้ มันไม่ต่างเลยเลยนะครับกับการที่เราเอาบุหรี่ สองพัน มวนต่อปี ไปยัดเยียดให้ประชาชนสูบ เพราะฉะนั้น เพื่อที่เราจะสามารถประเมินผลกระทบจากการทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลที่ผ่านมาได้ เราต้องจัดการตรวจ สุขภาพเชิงรุก ในการตรวจโรคมะเร็งปอดและโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจให้กับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือ ซึ่งตรงนี้ น่าผิดหวังมากครับ เพราะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองท่านก็เป็นคนเหนือ แต่ผมกลับไม่เห็นประเด็นนี้ในคำแถลงนโยบายเลย ชั้นที่หนึ่งมั่นคงแล้วเราขึ้นไปที่ชั้นที่สอง หากพูดถึงสาเหตุ พี เอ็ม สองจุดห้า หลายคนคิดถึงอะไร การเกษตรใช่ไหมครับ รัฐต้องมีมาตรการในจัดการการเผาทั้งในและนอกประเทศให้ชัดเจน เริ่มกันที่ในประเทศก่อน นอกจากพระราชบัญญัติที่พร้อมบังคับใช้แล้ว เราต้องมีนโยบายในการลดการเผาของเกษตรกร สนับสนุนเครื่องจักรที่ใช้ในการฝังกลบทำปุ๋ย สนับสนุนการรับซื้อเศษวัสดุทางการเกษตรนำมาใช้แปลเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงในการทำไฟฟ้าพลังงานสะอาด จัดกองทุนให้กับเกษตรกรที่นำซังข้าวซังข้าวโพดซากอ้อย มาแปรรูปเป็นสินค้าชนิดใหม่ นี่หรือเปล่าที่ในคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีระบุไว้ว่าสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรม อีกไม่กี่เดือนเราก็จะเจอกับปัญหานี้แล้ว ท่านกล้าและพร้อมที่จะบอกตัวเลขงบประมาณเลยหรือเปล่าว่าท่านเตรียมไว้เท่าไหร่ ในประเทศเสร็จเรามาพูดนอกประเทศกันต่อ เมื่อปริมาณการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์มันเพิ่มมากขึ้น มีอะไรที่เพิ่มขึ้นตามครับ จำนวนจุดเผาไหม้หรือฮอตสปอตถูกไหมครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถูกต้องไหมครับ เราต้องแก้ปัญหานี้ที่ต้นตอห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผาทุกชนิด แล้วปิดช่องโหว่ทางกฎหมายให้หมด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ หากประเทศ เอ ปลูกและเผาข้าวโพดอาหารสัตว์ ทีนี้เขาไม่สามารถนำเข้าประเทศไทยโดยตรงได้แต่เขานำเข้าประเทศ บี เพื่อไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วนำกลับเข้าประเทศไทย ถ้ามันเป็นแบบนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ติดฉลากสินค้าไปเลยครับว่าสินค้านี้มีที่มาจากการเผา แล้วให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเองว่า เขาจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสุขภาพลูกหลานพวกเขาหรือเปล่า ชั้นสองเสร็จเราขึ้นมาที่ชั้นสาม นั่นก็คือการบริหารจัดการไฟป่า ปัญหานี้ผมลงพื้นที่ด้วยตัวเองเจอปัญหาอย่างต่อเนื่องมานานหลายปี เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยครับ การทำแนวกันไฟ งบประมาณด้านบุคลากรและอุปกรณ์แทบไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยในการติดตามการทำแนวกันไฟเราไม่ต้องพูดถึงเลย นโยบายห้ามเผา ไม่มีประสิทธิภาพ ซ้ำแล้วยังทำให้มันรุนแรงขึ้นไปอีก โดยเฉพาะกับป่าผลัดใบ ห้ามเผาแล้วเป็นยังไง ใบไม้แห้งมันก็ทับถมสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้เมื่อเกิดไฟป่ามาครั้งหนึ่งความรุนแรงมันจะทวีสูงทูคูณสูงขึ้นเยอะมากครับท่านประธาน จนเราไม่สามารถควบคุมได้เลย เพราะฉะนั้นในชั้นสามนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการวางแผนจำเพาะเจาะจงเฉพาะพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ไฟป่าขนาดใหญ่และไฟป่าซ้ำซากตรงนี้ยิ่งจำเป็นต้องวางแผนเฉพาะเลย หลายปัญหาที่เราเจอกันมาโดยตลอดครับ การขาดแคลนกำลังคน วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอยสุเทพปุยทั้งลูกพื้นที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดตารางกิโลเมตร มีจุดเผาไหม้หรือฮอตสปอตสามสิบสามจุด แต่มีเจ้าหน้าที่พร้อมอาสาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้น ซึ่งอาสาตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ารวมพระสงฆ์แล้วหรือยัง เพราะว่าเป็นที่ปกติมากๆสำหรับชาวเชียงใหม่ครับที่พระสงฆ์จะนุ่งจีวรและเข้าไปดับไฟป่ากลางดึก ภาคประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่เราเข้มแข็งมากนะครับ แต่เราไม่เคยได้รับมาตรการเชิงรุกใดๆจากรัฐบาลเลย แต่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคำแถลงนโยบายนี้จะช่วยเหลือเราได้มาอ่านดูทั้งหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ต้องเสริมกำลังชั้นสามนี้ให้มันแน่นขึ้นอีก ด้วยการกระจายงบประมาณให้กับท้องถิ่น ในตำบลที่เจอไฟป่ามาอย่างต่อเนื่อง งบประมาณตรงนี้จะไม่ได้ช่วยแค่บุคลากรและอุปกรณ์แล้วนะครับ ท้องถิ่นสามารถจัดทำศูนย์บัญชาการไฟป่าประจำตำบลได้ สามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยในการติดตามการทำแนวกันไฟก็ได้ เมื่อเกิดฮอตสปอตขึ้น ท้องถิ่นหรือผู้ที่รู้ปัญหาจริงๆคนที่อยู่หน้างานจริงๆสามารถให้เจ้าหน้าที่ไปติดตามตามพิกัดฮอตสปอตนั้นๆที่ใกล้เคียงกับจุดแนวกันไฟที่ใกล้ที่สุดได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อท้องถิ่นมีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดีแล้วเขาก็สามารถนำไปพัฒนาเป็นระบบแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงที จึงมาถึงชั้นที่สี่ครับนั่นก็คือระบบการจัดเก็บข้อมูล และการแจ้งเตือน เราพูดถึงค่าฮอตสปอตกันไปแล้วครับ ค่าตรงนี้เราจะได้รับจากดาวเทียมวันละสองครั้ง เราสามารถนำไปวิเคราะห์ร่วมกับขนาดและทิศทางของลมไปพยากรณ์ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ล่วงหน้าได้ แต่มีอีกชุดข้อมูลหนึ่งครับ นั่นก็คือภาพถ่ายร่องรอยการเผาไหม้หรือที่หลายๆคนเรียกว่า burn scar ตรงนี้เราสามารถนำไปพัฒนาวางแผนการป้องกันไฟได้ แต่แค่นั้นไม่พอเพราะปัจจุบันเรามีความถี่ที่ได้รับภาพถ่ายตรงนี้เพียงสองเดือนต่อครั้ง เราต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองสัปดาห์ต่อครั้ง เพื่ออะไรครับเพื่อพัฒนาระบบตรวจสอบย้อนกลับ ว่าสินค้าทางการเกษตรมีที่มาจากการเผาหรือไม่ และนำไปวิเคราะห์หาข้อมูลดัชนีความแห้งแล้งเพื่อที่จะประเมินขนาดของไฟล่วงหน้าได้ด้วย และนำข้อมูลตรงนี้ ไปแจ้งเตือนให้กับประชาชนต่อไป เราพูดถึงระบบการแจ้งเตือน ในขณะที่นิวยอร์ก มีระบบการแจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ เมื่อมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่า สองร้อย ต่อเนื่องเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออสเตรเลียใช้ข้อมูลทางดาวเทียมในการวิเคราะห์และขนาดและทิศทางของไฟเพื่อแจ้งเตือนกับประชาชนในพื้นที่นั้นๆ แต่ประเทศไทยกลับไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นระบบตรงนี้จะแจ้งเตือนช้ากว่า cell broadcast เล็กน้อยนะครับแต่มันก็สามารถตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการได้เช่นกัน ทีนี้ เราพูดถึงฐานราก ในเรื่องข้อตกลงระหว่างประเทศและข้อกฎหมายแล้ว ขึ้นมาที่ชั้นหนึ่ง ที่ระบบสาธารณสุขการตรวจสุขภาพเชิงรุก ขึ้นมาที่ชั้นสอง มาตรการการจัดการการเผาวัสดุทางการเกษตรทั้งในและนอกประเทศ มายังชั้นสามการบริหารจัดการไฟและชั้นสี่การแจ้งเตือนและการเก็บข้อมูลที่ดี เรามาที่ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่ห้า ชั้นนี้จะเป็นศูนย์บัญชาการ ชั้นสุดท้ายนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการกระจายอำนาจ ให้ผู้นำที่รู้ปัญหาจริงๆมาเป็นคนบริหารจัดการเรื่องนี้ครับ เรามีบทเรียนมาแล้วครับกับสิบปีที่ผ่านมา จังหวัดเชียงใหม่เราใช้ระบบ Single Command โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ซึ่งผลลัพธ์เป็นยังไงนั้นผมไม่อาจที่จะตัดสินได้ เพราะอะไรผมถึงไม่สามารถตัดสินได้ เพราะสิบปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดไปถึงแปดคนด้วยกัน การที่เราเปลี่ยนผู้นำบ่อยขนาดนี้ ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เราต้องการผู้นำที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ผู้นำที่มีปอดอยู่ที่เชียงใหม่ ไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ในห้องแอร์กับเครื่องฟอกอากาศ อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ นั่นก็คือการกำหนด ค่าวัด ผลลัพธ์ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ปัจจุบันเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าพื้นที่ตรงนี้ คุณภาพอากาศดีหรือว่าการทำงานของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันผ่านแล้ว เราใช้ค่าจำนวนฮอตสปอตใช่ไหมครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประชาชนเท่าไหร่เลยเราต้องเปลี่ยนมาใช้ค่าผลลัพธ์ที่กระทบกับประชาชนโดยตรงนั่นก็คือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า กำหนดให้ชัดไปเลยครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะไม่ยอมให้มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่า สองร้อย เลยแม้แต่วันเดียว และกำหนดให้ชัดไปอีกเรายินยอมให้มีค่า พี เอ็ม อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ไม่เกิน สามสิบ วัน ฟังดูแบบนี้อาจจะเหมือนใครก็พูดได้ตัวเลขแบบนี้แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเราแก้ปัญหาทั้งโครงสร้างตั้งแต่ฐานรากมาจากชั้นห้าแบบนี้เราสามารถทำได้ ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเลื้อรังมานานขนาดนี้ มันต้องแก้ไขปัญหาทั้งโครงสร้าง ไม่ใช่นโยบายแค่ผิวแค่เปลือกแบบนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงว่านี่คือวาระแห่งชาติแต่ท่านกลับไม่มีนโยบายเร่งด่วนใดๆเลย ทั้งๆที่อีก สี่ห้า เดือนประชาชนภาคเหนือก็ต้องเจอกับปัญหานี้อีกแล้ว แน่นอนครับสิ่งที่พรรคของท่านพูดตลอดนั่นก็คือปากท้องสำคัญที่สุดแต่ผมขอถามแบบนี้นะครับ ถ้าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันสูงขนาดนี้แล้ว นักท่องเที่ยวที่ไหนจะอยากมาเที่ยวประเทศไทย และเมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวมันลดน้อยลง เงินในกระเป๋าประชาชนก็น้อยลงตาม ค่าครองชีพก็สูงขึ้นจากการเข้าออกโรงพยาบาล การซื้อหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า การซื้อเครื่องฟอกอากาศถูกต้องไหมครับ อดสงสัยไม่ได้ครับหรือว่าท่านพัฒนานโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาให้ประชาชนซื้อเครื่องฟอกอากาศเหล่านี้ครับ นี่ยังไม่รวมถึงพื้นที่ ในรัศมี สี่ กิโลเมตรที่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพื้นที่ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันปะตองเนี่ยใน สี่ กิโลเมตรจะมีเครื่องฟอกอากาศขายหรือเปล่า และที่ผมผิดหวังเป็นที่สุด นั่นก็คือสิ่งที่พรรคของท่านนายกรัฐมนตรี ทั้งอดีตหัวหน้าพรรค ที่ปัจจุบันลาออกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตสมาชิกของท่านได้พูดตลอดช่วงหาเสียงเลยครับว่า สาเหตุหลักของหมอกควันข้ามแดน มาจากกลุ่มทุนที่ไม่ขอเอ่ยนามแต่ประชาชนทุกคนรู้ว่าใคร ขายเมล็ดข้าวโพดอาหารสัตว์ให้ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วไปซื้อข้าวโพดอาหารสัตว์กลับมาแบบปลอดภาษี จำนวนจุดฮอตสปอตประเทศเพื่อนบ้านก็เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์ แต่ผมไม่เห็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอในแถลงคำนโยบายนี้เลย ผมขอแนะนำแบบนี้นะครับ เลือกตั้งครั้งหน้า ท่านอาจจะต้องหาเสียงด้วยวิธีที่ว่า วงเล็บไว้ท้ายนโยบายเลยครับ นโยบายนี้สามารถทำได้จริง นโยบายนี้ ใช้เพื่อการหาเสียงเท่านั้นหรือนโยบายนี้ทำได้ก็ต่อเมื่อร่วมกับรัฐรัฐบาลกับพรรคจุดๆๆ เอาให้มันชัดเพื่อให้คนที่เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์นี้ไปเลือกพรรคท่านเพิ่มขึ้น สุดท้ายนี้ครับ ผมขอฝากคำถามผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีดังนี้ คำถามที่หนึ่งขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ อีกสี่เดือนประชาชนก็ต้องเผชิญกับปัญหานี้อีกครั้ง ท่านจะทำอะไรเป็นการเร่งด่วน ให้กับประชาชน ข้อสองครับ ท่านแถลงการอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยต้องเป็นผู้นำอาเซียน ท่านจะเริ่มดำเนินการแก้ไขปัญหานี้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรและเมื่อไหร่ เราจะได้เห็นการจัดตั้ง อาเซียน Coordinating Center for Transboundary Haze Pollution Control ตามมาตราห้าในข้อตกลงอาเซียนหรือไม่และเมื่อไหร่ ขออนุญาตที่พูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศ ข้อสามหากมีการยื่นเสนอร่างพรบหมอกควันข้ามแดนที่พร้อมบังคับใช้อย่างจริงจังกับกลุ่มนายทุน ฝั่งรัฐบาลจะมีมติเห็นชอบหรือไม่ และข้อสี่ ท่านหาเสียงด้วยนโยบายกระจายอำนาจบ่อยครั้ง ท่านจะดำเนินการกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ไฟป่าอย่างต่อเนื่องมาตลอด ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่าไหร่ผมขอทราบตัวเลขให้ชัดเจน ชุดคำถามที่สองผมขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งท่านเองก็เป็นคนเหนือเป็นแพทย์เผชิญนี้ปัญหานี้มากับพวกเรามาโดยตลอดอยู่แล้ว ท่านมีนโยบายในการทำสวัสดิการตรวจโรคมะเร็งปอด และโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจแบบทั่วหน้า โดยยกระดับการตรวจมาเป็นระบบ Low Dose ซี ที Scan และตัดเงื่อนไขเรื่องอายุออก เพื่อให้ประชาชนภาคเหนือที่สูดฝุ่นควันมาตลอด สิบ ปีได้ตรวจอย่างเท่าเทียมหรือไม่ ถ้ามีเริ่มได้เมื่อไหร่ถ้าไม่มีท่านจะดำเนินการอย่างไรให้ดีกว่าสวัสดิการที่มันไม่ตอบโจทย์ชาวเหนือของพวกเราเลยในปัจจุบัน ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เร่งด่วนนะครับอาจจะช่วยชีวิตประชาชนได้หลายชีวิตเพราะฉะนั้นผมขอความชัดเจนในเรื่องของกรอบเวลาด้วย คำถามที่สามขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านมีนโยบายในการออกประกาศผ่านคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดอาหารสัตว์ ถึงการห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผาหรือไม่ ถ้ามีท่านจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่หากไม่มีผมขอทราบสาเหตุ และข้อสองเพื่อปิดช่องทางกฎหมายให้หมด ท่านมีนโยบายที่จะติดฉลากผลิตภัณฑ์ที่มีที่มาจากการเผาหรือไม่และพร้อมทำเมื่อไหร่ คำถามที่สี่ครับขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พรรคของท่านได้พูดไว้ในช่วงหาเสียง ว่าจะมีการรับซื้อเศษวัสดุทางการเกษตร มาทำเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด ท่านจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่และอย่างไร หรือว่าที่พรรคของท่านพูดไว้ จะเป็นพูดเพียงเพื่อคะแนนเสียงเท่านั้นเหมือนกับที่ในปีหกสองที่ท่านพูดว่าจะขึ้นค่าแรงแต่ก็ทำไม่ได้ คำถามที่ห้าครับ ขอฝากไปยังท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านจะดำเนินการ เพิ่มความถี่ในการรับภาพถ่ายทางดาวเทียมเพื่อตรวจสอบ burn scar เมื่อไหร่ เพื่อที่เราจะสามารถใช้ในการตรวจสอบติดตามสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผา และข้อที่สอง ระบบการแจ้งเตือนแบบ cell broadcast ที่แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่จะสามารถเริ่มบังคับใช้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยได้หรือไม่ ถ้าไม่ผมขอทราบกรอบเวลาที่ชัดเจน คำถามที่หกคำถามสุดท้ายครับ ผมขอฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านก็เป็นว่าที่ประธานกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ที่จะรับช่วงต่อจากท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็อดคิดไม่ได้นะครับการที่ท่านนั่นเป็นกรรมการบางบริษัทเนี่ย ท่านได้เคยนำเรื่องการตรวจสอบสินค้าที่มีที่มาจากการเผาเข้าไปในที่ประชุมบริษัทนั้นหรือเปล่า ถ้าท่านตอบได้ก็จะยินดีแต่วันนี้ไม่เห็นท่านเลยเมื่อวานก็ไม่เห็นอีกเช่นกัน มาที่คำถามนะครับ จากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าปัญหานี้จะเป็นวาระแห่งชาติท่านมีแผนการดำเนินการอย่างไรกับปัญหาที่เรากำลังจะเผชิญในอีกประมาณสี่เดือน ทั้งในด้านไฟป่าและการกำหนดมาตรฐานคุณภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ชี้แจงโดยละเอียด หลายคำถามไปสู่หลายกระทรวงนะครับหากท่านรัฐมนตรีท่านไหนกลัวว่าจะลืมคำถามไม่ต้องกังวลนะครับผมปริ้นมาให้แล้วตัวใหญ่อ่านง่ายชัดเจนยังไงขอตอบให้ครบถ้วนด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ผมเชื่อมั่นว่าการแก้ไขปัญหาทั้งโครงสร้าง ตามแนวนโยบายตึกห้าชั้นที่ผมเสนอแนะไปนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ได้อย่างยั่งยืนแน่นอน เพราะฉะนั้น ผมขอทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ กลับไปทบทวน คำแถลงนโยบายฉบับนี้ ที่ท่านแถลงมาแค่นี้เนี่ย ท่านเห็นว่าปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่สำคัญพอหรือเปล่า นิยามคำว่าวาระแห่งชาติของท่าน นั้นคืออะไร ปัญหานี้กระทบทุกหย่อมหญ้า เดินก้าวออกประตูบ้าน ไม่ว่ารวยหรือจนเราใช้ลมหายใจเดียวกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ